นะครับอธิบดีกรมการข้าวหัวตอบชี้แจงผมวังหันในกรณีเงินค่าเกี่ยวข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทค่า เงินค่าซอยเหลือต้นทุนการผลิตหรือว่าค่าเกี่ยวเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน เนี่ยเป็นยังไงแน่ทั้งหน้าปังรอบวังหันแล้วก็หน้าปี หกแปดทับหกเก้าสิมานี่เป็นตาได้บ่
แจ้งข่าวเกษตรกรสำหรับความคืบหน้าล่าสุดจากทางด้านคุณชัชวาลนะคะ คุณชัชวาลเองก็ได้พูดถึงประเด็นของการจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท ในเรื่องของการจ่ายเงินเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปัง ปีการผลิต สองห้าหกแปดทับหกเก้า ที่หลายท่านก็ขึ้นทะเบียนสำเร็จไปเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมา ณ ปัจจุบันนี้ทางด้านรัฐบาลเองก็ยังไม่ได้อนุมัติการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนแต่เบื้องต้นนะคะ ได้มีการประชุมหารือของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ถึงการโอนจ่ายเงินรอบแรกให้กับพี่น้องประชาชนติดตามรายละเอียดในคลิปนี้ค่ะ
ถามให้เราด้วยครับพี่น้องครับสำหรับผู้ใดที่ กำลังคือต่อเงินค่าเกี่ยวเข่าหรือค่าซอยเหลือต้นทุนการผลิตไร่ละ หนึ่งพัน บาททั้งหน้าปังแล้วก็หน้าปี นะครับถามมาสองมือถามสี่รอบเศร้าแรงเศร้าแรงเพิ่นหัวก็ตอบ นะครับอธิบดีกรมการข้าวหัวตอบชี้แจงผมวังหันในกรณีเงินค่าเกี่ยวข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทค่า เงินค่าซอยเหลือต้นทุนการผลิตหรือว่าค่าเกี่ยวเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน เนี่ยเป็นยังไงแน่ทั้งหน้าปังรอบวังหันแล้วก็หน้าปี หกแปดทับหกเก้าสิมานี่เป็นตาได้บ่ นะครับน้ำเดียนสี่ต้องแยกเป็นสองส่วนหน้าปังเนี่ยคอรมอก็ อนุมัติแล้วเด้แต่มันติดที่ว่าพี่น้องไทยหน้าเฮาเนี่ยลงซื้อว่าท่านลงซื้อขาดเขาก็เลยเปิดเนี่ยลงซื้อไม่ว่าที่ยอดลงซื้อมันเกินมัน เกินขึ้นมาจากวงเงินที่ตั้งไว้ สองพันแปดร้อย ล้าน นะครับต้องใส่เงินไป เจ็ดพัน ล้าน แล้วนั้นเพราะฉะนั้นอนุการผลิตของนบขต้องเฝ้าประชุมอธิบดีก็ตอบว่าสิเฝ้าประชุมเดือนหน้านี่ ให้มันแล้วแล้วก็ส่งขึ้นไปทางนบขให้เขาเร่งดำเนินการ อันนี้คือเรื่องหน้าปังนะครับส่วนหน้าปี หกแปดทับหกเก้านะครับผมได้สอบถามแล้วว่าเพียงใดท่านอธิบดีครับปีนี้เป็นจะได้คือต่อบ่ เพราะว่าพี่น้องบ้านผมเนี่ยเฮ็ดหน้าถ่าแต่เงินค่าเกี่ยวข้าวเลยหนึ่งพันนี่ละ เพิ่นก็บอกว่า นะครับเพิ่นบอกว่า เสียวเขา อนุ ด้านการผลิตเดือนหน้าคือกัน จังสิรู้ว่าได้บ่ได้นะครับอาจสิ บ่ได้คือเก่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบนะครับอันนี้คือที่เพิ่นบอกมาอาจสิบ่ได้เป็นเงิน หนึ่งพัน บาทต่อไร่คือเก่าแต่ว่าสิได้เป็นหยังผมบ่รู้แต่เพิ่นเยี่ยมแย้มมาว่าอาจสิเป็น เครื่องนึงเป็นเงินเครื่องนึงเป็นปุ๋ย อีหยังประมาณนี้ นะครับนี่คือความชัดเจนล่าสุดนะครับที่ได้ทำหน้าที่ กรรมาธิการงบประมาณถือโอกาสที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับกรมการข้าวแล้วก็กรมหลายๆหน่วยงานของกระทรวงเกษตรซึ่งทำหน้าที่เป็นบอร์ดนบขนี่เขาประชุมผมก็ได้ถามในหันละเป็นก็ตอบมาแบบนี้แหละพี่น้องครับอธิบายพี่น้องฟังนะครับสรุป หน้าปังนะครับสิได้อยู่ไร่ละพัน แต่ปัญหาคือมันเพิ่มขึ้นมาหลายจาก สองพัน ไอ้ เออจาก สองพันแปด ล้านบาทเนี่ยขึ้นไป เจ็ดพัน ล้านเพิ่นก็สิเอามาถกกันแล้วก็สิไปแก้ปัญหาในเดือนหน้า ส่วนค่าเกี่ยวข้าวหน้าปีหน้าปีนะครับบัดที่นี่หกแปดทับหกเก้า อ่า อาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ่ได้เป็นเงินเต็มคือเก่าอาจสิได้เป็นอิหยังก็บ่ฮู้ละรอฟังเดือนหน้าคือกันนะครับนี่คือความชัดเจนล่าสุดที่ได้ยินจากปาก ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ครับอ่ะ สิไปหากิน
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวทั่วประเทศ อัปเดตข่าวสารประจำวันนี้ ล่าสุดนะคะ ชาวนาเกษตรกรเตรียมเฮได้เลยค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรป้ายแดงหารือกรมการข้าวเกษตรกรจัดทำหลักเกณฑ์เงื่อนไขโครงการแจกเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทก่อนเสนอคณะรัฐมนตรีไฟเขียวอนุมัติโอนเงินให้กับพี่น้องประชาชน โดยนายอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้เปิดเผยว่ากระทรวงเกษตรในฐานะของคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิตได้หารือกับอธิบดีกรมการข้าวเกี่ยวกับโครงการสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังปีการผลิต หกแปดทับหกเก้า โดยอัตราการจ่ายเงินช่วยเหลือในครั้งนี้จะจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาทหรือโครงการแจกเงินไร่ละพันให้ชาวนา ซึ่งหลังจากการประชุมนะคะคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบค ที่มีนายพิชัยชุนหาวชิระรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานได้มอบหมายให้กรมการข้าวดำเนินการจัดทำโครงการพร้อมหลักเกณฑ์และเงื่อนไข ก่อนเสนอนบคและคณะรัฐมนตรีหรือครม.อีกครั้งหนึ่งเบื้องต้นนะคะทางคุณอรรถกรก็ได้พูดคุยกับอธิบดีกรมการข้าวและนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยคุณปราโมทเจริญศิลป์เพื่อรับทราบปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วนะคะหลังจากนี้จะขอข้อมูลเพื่อศึกษารายละเอียดโครงการก่อนตั้งเรื่องเข้าที่ประชุมอนุนบค ด้านการผลิตคาดว่าจะได้ข้อสรุปเร็วๆนี้ค่ะในการพิจารณาเงินโครงการจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวซึ่งการช่วยเหลือในครั้งนี้จะจ่ายเงินช่วยเหลือให้กับเกษตรกรที่ ประสบปัญหาราคาข้าวตกต่ำนะคะคุณอรรถกรเองก็ได้เน้นย้ำในเรื่องของโครงการสนับสนุนเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังนาปีปีการผลิต หกแปด ไร่ละ หนึ่งพัน บาทสำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรเท่านั้นค่ะถึงจะได้รับเงินช่วยเหลือในครั้งนี้โดยตัวเลขณปัจจุบันนี้นะคะผู้ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรสำเร็จอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นหนึ่งพันห ร้อยเก้าสิบหก ครัวเรือน ซึ่งการจ่ายเงินและการอนุมัติจ่ายนะคะ หากพิจารณาจากทางด้านนบข.เสร็จแล้วก็จะส่งเรื่องไปที่ครม.ไฟเขียว เบื้องต้นทางธกส.เองก็ได้จัดเตรียมงบประมาณสำหรับโอนเงินให้พี่น้องเกษตรกรแล้ว หากกดปุ่มอนุมัติเมื่อไหร่นะคะ ก็พร้อมโอนได้ทันทีสำหรับการอัปเดตข่าวสารสำหรับเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทก็จะประมาณนี้ ขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ